มาดูมาดูฝรั่งเขาดูอะไรกันเขาลุมดูอะไรกันท่านผู้ชม เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาดูนะฝรั่งเขาลุมดูกัน เดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปดูด้วย ฝรั่งเขาดูอะไรเนาะเนาะโอ้เขาดูตัวเงินตัวทองนี่หว่าตัวเงินตัวทองนี่ทำไมมันน่ารักมากเลย มันทำอะไรเนี่ย มันคุกฝุ่นเหรอ
Questo qua secondo me è un cucciolo.
อุ้ย
È molto più mosso.
มันขวัดดินได้ด้วยเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย
Scava un sacco, caspiterina.
อุ้ย มันกินไส้เดือนด้วยท่านผู้ชม อร่อยไหมไส้เดือน โอ้โห อันนี้ลูกมันเนาะ ฝรั่งเขาลุมดู ลูกมันลูกมัน ดูเวลามันมันหาอาหารเนี่ย โอ้โห มันเขี่ยใหญ่เลยเนี่ย
Ой, а мы нашли малышка, да.
มันขวัดหาอะไรเนี่ย
Что-то роет.
อุ้ย วู้
Червяка съел.
Вот что они, оказывается, тут едят: рыб
วู้ โอ้โห
и червей.
กินไส้เดือน อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลย โอ้ไส้เดือนก็เยอะมากเลยนั่นน่ะ ดูแล้วโอ
Прикольно.
้
Так, шведский стол тут у меня. Где мои вкусняшки?
อร่อยไหม
Да? Как тебя зовут?
อร่อยไหมครับ
Не бойся, не бойся.
<laughs> ก็หากิน
Ты прикольный,
โอ้โห
да?
นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติสวนลุมพินีประเทศไทย
Прям совсем малышок.
โอ้โห
Ест червячков.
เคยได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน พอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
Кого ты заточил так похож?